วันนี้เรามาอยู่กับโต๊ะประชุม SKU 10413 ราคา 11,300 บาท โต๊ะตัวนี้เป็นงาน custom ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับจำนวนคนมากถึง 10-12 ที่นั่ง มาพร้อมกับขนาดความยาว 500 เซนติเมตร กว้าง 120 สูง 75 ไม่ว่าพื้นที่จะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ เราก็จัดวางได้อย่างพอดี เพราะเราสามารถวัดพื้นที่เพื่อกำหนดและออกแบบตามขนาดพื้นที่ และการใช้งานจริงของคุณเอง โต๊ะของเรายังมาพร้อมช่องเก็บสายไฟในตัว ช่วยให้โต๊ะดูสะอาดเรียบร้อย ถ้าคุณต้องการติดตั้งปลั๊กไฟบนโต๊ะ เราก็มีตัวเลือกอีกหลากหลายให้เลือก ทั้งแบบปุ่มกด สไลด์ออกด้านข้าง สไลด์ออกทั้งสองข้าง หรือแบบเปิดขึ้น คุณก็เลือกเองได้ นอกจากนี้เรายังเลือกใช้ผิวไม้ที่ดีไซน์สวยเรียบง่าย แต่ยังคงความแข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้ดี และทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย ถ้าคุณกำลังมองหาโต๊ะประชุม หรือเฟอร์นิเจอร์สำนักงานอื่น ๆ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ต้องที่ ofisu furniture